สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ทอมนะครับ ตอนนี้ยังอยู่อเมริกานะทริปนี้มายาวหน่อย เหตุผลที่มาทริปนี้ก็คือ มาเล่านะครับเรื่องกัญชาเสรีให้กับพวกแบงก์พวกบริษัทยักษ์ใหญ่ที่อเมริกากับแคนาดานะครับ แน่นอนครับมาหาทุนนะครับ เพื่อจะเติบโตบริษัทของผม ก็ดีใจมากนะครับ มาคราวนี้ก็ raise
Jessica Craig and Ramiro Juarez Hill, please make your way to
funding ได้ อย่างที่ไม่น่าเชื่อเลย ก็เตรียมตัวเต็มที่ครับที่จะทำ
A nine for final boarding for Boise.
ธุรกิจ กัญชาที่เมืองไทย หลังจากผมมาลงทุนในอเมริกามา สี่ ปีแล้วนะครับ ก็ดีใจที่ได้นำความรู้ประสบการณ์ของดีๆ จากที่นี่ทั้งอเมริกาแคนาดานะครับ กลับไปเมืองไทยนะ ตอนนี้กำลังรอขึ้นเครื่องครับ เข้าลาสเวกัสนะเพิ่งบินมาจากแคนาดา เริ่มรู้สึกแล้วว่าแก่ เริ่มรู้สึกจริงว่าแก่เหนื่อย วันนี้เหนื่อย การบินนี่มันเหนื่อยนะ แต่ก็อดดีใจไม่ได้ว่า
May I have your attention, please? Delta Flight seven ninety with service to Seattle is in final boarding.
ชาวต่างชาติ นะครับชาวแคนาดา ชาวอเมริกา
All check-in ticketed passengers should be on boarding area A twenty-three.
ชาว โคลัมเบียชาว อิสราเอลวันนี้ได้เจอหมด เลยนะ เขาบอกเลยว่า
Final boarding for Seattle.
สิ่งที่เมืองไทยได้ทำเนี่ย เป็นเขาแค่คำนี้นะ once in a lifetime บอกว่าดูแลกันดีๆ แต่วันนี้จะมาเล่าเรื่องเบื้องหลังหน่อย อย่างที่เราทราบกันนะครับ ตอนนี้คือกัญชาเสรีในประเทศไทยแล้ว เรามาถึงวันนี้กันได้ยังไง เรามาถึงวันนี้กันได้ยังไง เอาล่ะ ถึงเวลาที่จะเล่าแล้วนะ สี่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมได้มาเที่ยวลาสเวกัสกับปุ้ยนะภรรยานะ เราก็ตกใจมากว่าทำไมเมืองลาสเวกัสเนี่ย กัญชามันถึงกลิ่นเต็มเมืองเลย ก็เลยไปถาม เขาบอกว่าลาสเวกัสเนี่ย อนุมัติให้กัญชาถูกกฎหมายแล้วผมก็ตกใจ โอ้โหถ้าเวกัสอนุมัตินี่ ธุรกิจนี้ต้องดีแน่ ช่วงนั้นก็โชคดีครับ หลังจากได้มาดูธุรกิจที่อเมริกาแล้ว ก็ลงทุนไปนิดหน่อย ลงทุนไปราวห้าสิบล้านนะ พอกลับไปเมืองไทยเนี่ย ก็ได้โอกาสนะครับ ได้เกียรติจากคุณเนวินชิดชอบนะ คุณเนวินชิดชอบนะครับ กับคุณอนุทินชาญวีรกูล ให้เข้าไปพบปะสังสรรค์ เจรจาเรื่องนโยบายของภูมิใจไทย เพราะตอนนั้นกำลังจะมีการเลือกตั้งพอดี ในห้องประชุมเนี่ยผมจำได้เลยนะ เกิดขึ้นที่โรงแรม King Power ผมก็โยนไอเดียขึ้นมาว่าทำไมเราไม่ยอมไม่ลองทำให้กัญชาเสรี เป็นนโยบายของพรรค โดยที่อันนี้ต้องชมนะขอชม คุณเนวินชิดชอบแล้วก็คุณอนุทิน ที่มองออกทันทีเลยว่า กัญชาเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ ของประเทศไทยได้ นะครับ พี่เนวินก็เลยบอกว่าเออเป็นสิ่งที่ดี โดยที่ก็มีคนคัดค้านนะบอกว่า พรรคจะกลายเป็นพรรคยาเสพติดหรือเปล่า จะมีปัญหานู้นปัญหานี้หรือเปล่า ต้องชมคุณเนวิน ถ้าอยากรู้เลยนะว่าวันนี้เรามาเสรีกันได้ยังไงเนี่ย ก็ต้องชมคุณเนวิน แล้วก็ต้องชมคุณอนุทินที่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณเนวินพูด ว่า ชาวนาต้องมีพืชใหม่ คนที่อยากรักษาโรคนะด้วยกัญชาหรือกัญชง ต้องมีโอกาสที่ได้ใช้ โดยที่พี่เนวินเนี่ย เขาเน้นนะเขาเน้นไปทาง รักษาโรคแล้วเขาเล่าประวัติกัญชาไทยให้ผมฟัง ก็ประทับใจนะว่าเป็นสุภาพสตรีที่รู้เรื่องมาก คุณอนุทินเวลาฟังแล้วเนี่ยในการที่เขาเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข ก็บอกว่าเขาก็ได้เห็นว่ามีการมี study ขึ้นมามีวิจัยเยอะจากกระทรวงเนี่ย ว่ากัญชาเป็นสิ่งที่ดี ก็เลยเป็นพรรคเป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาเป็นนโยบายพรรคภูมิใจไทยขึ้นมา เราก็โชคดีว่าประชาชนก็ให้เกียรติที่ให้พรรคภูมิใจไทยได้มาร่วมรัฐบาลคุณอนุทินก็เลยตัดสินใจตอนนั้นอนุทินเนี่ยเขาก็ได้เป็น มีสิทธินะได้ไปเป็นรัฐมนตรีหลายที่แต่เขาเลือกกระทรวงสาธารณสุข เพราะเขาเป็นคนที่อยากรักษาโรคให้กับคนไทย พอนโยบายออกมาปุ๊บนะครับก็ ก็อย่างว่านะก็ขลุกขลักเพราะอะไร สุดท้ายแล้วก็ได้ผ่านมือของข้าราชการของประเทศไทย ที่นี้ผมรับเลยนะ ที่ผมเห็นกับตาประสบการณ์เองเนี่ย ไม่ค่อยรู้เรื่องกัญชาเท่าไหร่ ก็เลยไปร่างกฎหมายขึ้นมาที่ทำให้มีอุปสรรค ในการที่ทำให้กัญชาเสรีเนี่ยยากมาก โดยที่มีคนอย่างลุงตู้อาจารย์เดชาที่บอกว่าถ้าจะเสรีแล้วเนี่ยเราควรจะเสรีเลย คนจะได้ใกล้ใกล้ชิดกับยาที่เราเรียกว่ากัญชา ผมจำได้นะครับมีอาจารย์เดชาเนี่ยโดยที่อันนี้ต้องฝากขอบคุณพี่แอดคาราบาวนะนี่คืออีกสุภาพบุรุษคนหนึ่ง ที่มีบทบาทให้กัญชาเนี่ยเสรีมากคือพี่แอดคาราบาว ผมกับพี่แอดพี่แอดก็เลยติดต่อกัน ปอทอม ตอนนี้นะ ถ้ามันจะเสรีจริงเนี่ยมันต้องทำให้ คนที่เขาใช้ยาผิดกฎหมายอยู่เนี่ยมันถูกกฎหมายขึ้นมา งั้นอย่างน้อยเนี่ยก่อนที่จะทำอะไรเนี่ย ให้รัฐบาลเนี่ยอนุมัติ ยากัญชา ที เอช ซี นะ หรือ ซี บี ดี เนี่ยให้มาใช้ถูกกฎหมายก่อนได้ไหม เพราะแบบพี่แอดผมไม่รู้มากนะแต่ลองเอาคุณอนุทินเนี่ยมาเจอกับพี่แอดกับอาจารย์เดชาดีไหมเพราะตอนนั้นอาจารย์เดชาเนี่ย เป็นมือหนึ่งในการที่ผลิตน้ำมัน เพื่อให้ประชาชน ใช้เพื่อรักษาโรค ผมจำได้ครับประชุมวันนี้ก็เกิดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่า ลาดพร้าว เซ็นทาราตอนนี้นะท่านคุณอนุทินมาอาจารย์เดชามา อาจารย์พงเทพมานะหลายคนมา สุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องชมคุณอนุทินนะ ทำความเข้าใจกับอาจารย์เดชาได้โดยที่อาจารย์เดชาบอกเลยว่าอย่างนี้ก็แล้วกันผมมอบสูตร น้ำมันผมให้กับกระทรวงสาธารณสุขฟรีเลย ถ้าคุณอนุทินสัญญา ว่าจะไม่จับ คนที่ใช้น้ำมันเข้าคุกแล้ว คนนี้ก็บอกไม่เป็นเจตนาเลยถ้าใช้เพื่อทางแพทย์ ยินดีวันนั้นก็ได้จับมือกันระหว่าง คุณอนุทินอาจารย์เดชาพี่แอดคาราบาว ว่าเราจะผลิตน้ำมันกัญชาเพื่อให้คนใช้ขึ้นมา หลังจากนั้นไม่กี่เดือน นะครับ ก็มีสถานที่ ที่คนไปรับยากัญชาได้ก็คือจากองค์การเภสัช แต่ก็อย่างที่เห็นนะมันก็ยังคาราคาซังอยู่เพราะกัญชาก็กลายเป็นสิ่งที่ยังหายาก เกษตรกรก็ยังไม่ได้ผลประโยชน์เต็มที่ เพราะอะไร เพราะกฎหมายของอย.เนี่ยมันยากมาก
Vegas passengers in main cabin two, welcome aboard.
ผมพูดตลอดว่าอย.เนี่ยคืออดอยากจริงๆจนวันหนึ่ง ผมเห็นการ frustrate ของหลายๆคน ว่าทำยังไงให้กัญชาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ภูมิใจไทยสัญญาไว้ เสรีคนมาใช้ปลูกเพื่อโรคได้อย่างงู้อย่างนี้ได้ ก็ได้มีการตัดสินใจการร่างพรบ ว่าดึงต้นกัญชาออกจากยาเสพติดประเภทห้าเลย เนี่ยแหละครับคือผลงาน ที่ภูมิใจไทยคุณอนุทินคุณเนวินพี่แอดคาราบาวอาจารย์เดชาลุงตู้ที่น่าเสียดายนะผมเสียใจจริง ที่ลุงตู้เนี่ย ไม่มีชีวิตเห็นถึงวันนี้เขาคงดีใจนะถ้าทุกคนนะครับที่อยู่ในสายเขียวนะอย่าลืมระลึกนะของคนพวกนี้นะครับไม่มีพวกเขาวันนี้ไม่เกิดนะ ตอนนี้นะครับกัญชาก็เสรีอย่างเต็มที่ ผมก็พูดเรื่องกฎไปแล้วนะ วันนี้ก็ดีใจมีสื่อเขาโทรมาหาผมคนหนึ่งบอกตายแล้ว ออกจากทุกคนคุณทอมแม่นที่สุดอยู่คนเดียว ผมแม่นสิครับ ผมแม่นสิ ใช่ไหม ผมแม่นเพราะผมได้โอกาส ได้เกียรติจากผู้ใหญ่ที่จะนั่ง ให้ความรู้ของผม นะ งั้นวันนี้กัญชาเขาชัดเจนนะไม่มีใครเอาคุณเข้าคุก นะครับคุณไม่ต้องไปลงทะเบียนคุณไม่ต้องอะไรจนกว่าจะมีพรบอันใหม่เข้ามาครอบ นะครอบแปลว่าอะไร ไม่ได้หมายความว่ากัญชาจะกลับไปผิดกฎหมายนะ แต่วิธีใช้วิธีขายก็จะแค่แค่ครอบในการดูแลบุหรี่หรือเหล้าอันนี้กำลังมาครับใจเย็น คราวนี้หลายคนก็บอกว่าโอ้ยคุณทอมมองแต่สิ่งที่มันดีเพราะคุณทอมทำธุรกิจอยากรวยเดี๋ยวก็ติดกันทั่วประเทศ ไม่เป็นอย่างนั้นครับ จากอเมริกาประสบการณ์ที่ผมเห็นเนี่ย นะไม่ใช่ว่าพอมันถูกกฎหมายปุ๊บทุกคนวิ่งไปใช้หมดผมขอถามเลย เหล้าก็ถูกกฎหมายทุกคนในประเทศไทยดื่มเหล้าเลย บุหรี่ก็ถูกกฎหมายทุกคนในประเทศไทยดูดบุหรี่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ครับ แต่เพียงคนที่เขาใช้อยู่เนี่ยเขายังถูกกฎหมาย สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุด จากการที่เราก็เป็นคนที่อาจจะปลูกเมล็ดอันนึงให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะวันนี้เริ่มวันนี้ พวกที่ติดคดีติดคุก ต้องทิ้งครอบครัว เพราะเข้าคุกเรื่องกัญชาจะได้ออกกลับมากอดลูกกอดพ่อแม่กอดภรรยา นะประวัติที่เสียหายนะที่ทำให้เขาดำเนินชีวิตไม่ได้ก็ถูกลบไปหมด นี่เป็นสิ่งที่ดี นี่เป็นสิ่งที่ดีเขาไม่ได้เป็นฆาตกรฆ่าคนตายขโมยของอะไรเขาเพียงใช้กัญชาแล้วต้องโดนเข้าคุกเป็นห้าหกปีนี่ผมไม่เคยเห็นด้วยเลย นะครับ อนาคตสดใสครับแต่ก็ขอเตือน ขอเตือนทุกคนตรงนี้เลย คนที่จะทำให้กัญชาในประเทศไทยเสียนี่คือใครคือคนที่โลภ พวกที่ทำธุรกิจแล้วมั่วโกหกพูดความไม่พูดความจริงเพราะอะไร เพราะอยากรวย ก็เหมือนกับเขามีเรื่องอะไรนะห่านที่มัน มีไข่ทองอะใช่ไหม ไอ้พวกที่มันโลภทั้งหลายเนี่ยมันรอไข่ทองไม่ได้ ก็เลยฆ่าห่านเลย อย่ามักง่ายเลยกัญชาเป็นสิ่งที่ดี
Passengers in
ช่วยโรคคน
main three, welcome aboard.
แต่ถ้าพวกคุณมักง่ายนะ ที่ขายดอก
If you're just getting to the boarding area, we've already boarded first class, Comfort Plus, Sky Priority,
ให้คนใช้ที่ มัน มียาเสพติดเยอะ ไม่ใช่มีมีมีโลหะเยอะ
main cabin one, two, and three.
ดูดแล้วคนเขาไม่สบาย มันก็จะเสียหายไปหมด หรืออย่างกับบริษัทผมเนี่ย ผมตัดสินใจแล้วเราก็จะเริ่มขายดอกของเราขายวันที่ ยี่สิบห้า นะ ทำไมผมถึงรอถึงวันที่ยี่สิบห้าเพราะต้องคุมคุณภาพของดอกเราอย่างเต็มที่ แต่เรามีกฎนะครับผมตั้งกฎเองเลยผมรัฐบาล หนึ่งถ้าคุณจะซื้อดอกของบริษัทผมคุณต้องอายุมากกว่าสิบแปด ผู้หญิงที่เป็นครรภ์ที่ตั้งครรภ์อยู่ไม่ได้ตั้งท้องอยู่ไม่ได้ นะเราจะไม่เปิดร้านไหนเลยที่ใกล้โรงเรียน ใกล้วัดใกล้โรงพยาบาล นะ เราต้องขอ ใบประชาชนจากคุณ เพราะเราจะได้แทร็กได้ นะครับว่าคุณ ไม่ abuse สิ่งที่เราขายให้ ตอนแรกมีคนถามผมว่าคุณทอมไม่เอาไปขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น เลย ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่เซเว่นเขายอมนะ แต่ว่าไม่เอาเด็ดขาดถึงเขายอมผมก็ไม่ทำนะกัญชาไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรจะขายกันเกลื่อนตามถนน นะเราขายตามผ่าน สถานที่ที่เรามี partner กับการที่เราขายตามโรงพยาบาลเราคลินิกเรา ต้องระวังครับขอร้องเลยคนไทยครับ เรามีนิสัยที่ดีมากทำให้สิ่งดีกลายเป็นสิ่งเลวได้เร็วมากเพราะการโลภ อย่าโลภเรื่องนี้ ใจเย็นๆดึงมันไปเยอะๆนะครับดึงไปนานๆนะแล้วคนไทยเองก็อย่าไปถูกอย่าไปถูกหลอก นะดูให้ดีๆ เดี๋ยวผมจะจัดสัมมนานะเดี๋ยวผมเอา expert จากอเมริกามาเลย เชิญหัวหน้าองค์กรของประเทศไทย มาอธิบายว่ากัญชาดีเป็นยังไง คุณจะใช้ยังไง มันต้องให้ความรู้ครับ อนาคตสดใสถามว่าแล้วพวกคุณจะรวยได้ยังไง ราคามันดีกว่าข้าวอยู่แล้วครับ ราคามันดีกว่าข้าวอยู่แล้ว มันดีกว่าอ้อย มันดีกว่าอะไรอยู่แล้วทำกันให้เป็นอย่าโลภนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับกำลังขึ้นเครื่องแล้วครับ บ๊ายบาย